ปัญหาและหลักการพิจารณาในการออกกฎหรือการกำหนดให้รัฐต้องดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด ภายใต้กฎหมายว่าด้วยหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมาย และการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย เนื่องด้วยปัจจุบันปัญหาของการร่างกฎหมายหรือใช้บังคับกฎหมายนั้น ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความน่าเชื่อถือของภาครัฐ ซึ่งรวมไปถึงประโยชน์ของประชาชนผู้อยู่ภายใต้กฎหมาย พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงถูกตราขึ้น เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการตรวจสอบความจำเป็นในการตรากฎหมาย เป็นมาและความสำคัญของปัญหา กฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญที่รัฐใช้ในการควบคุมและจัดระเบียบของสังคม นอกจากนี้กฎหมายยังมีลักษณะเป็นนโยบายสาธารณะอย่างหนึ่ง เนื่องจากกฎหมายนั้นมีสภาพบังคับทางกฎหมายที่มีผลเป็นการทั่วไป และอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อทุกองคาพยพในสังคม ก็ดีเมื่อกฎหมายมีผลใช้บังคับแล้ว กฎหมายนั้นจะยังคงอยู่ตราบเท่าที่ยังไม่ได้ประกาศยกเลิกหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎหมายนั้นทำให้กฎหมายมีความล้าสมัยและไม่สอดคล้องกับสภาพสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบัน ซึ่งส่งผลกระทบก่อเกิดปัญหาในประเทศไทยหลายประการเช่น เกิดความซ้ำซ้อนกันของกฎหมายเนื่องจากมีกฎหมายเป็นจำนวนมาก เกิดต้นทุนในการจัดทำร่างกฎหมายและในการบังคับใช้กฎหมายที่สูงมาก จนเป็นภาระของรัฐที่ต้องสูญเสียงบประมาณโดยไม่จำเป็น ประชาชนถูกจำกัดสิทธิและเสรีภาพเพิ่มมากขึ้น จากบทบัญญัติกฎหมายที่ไม่ได้มุ่งคุ้มครองในเสรีภาพของประชาชนอย่างแท้จริง ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกฎหมายในประเทศไทยตามที่ได้กล่าวมาข้างต้น มีความพยายามที่นำกระบวนการตรวจสอบคุณภาพของกฎหมายภายหลังเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้ มาใช้บังคับทำให้มีการเสนอข้อแก้ไขต่างๆ คือ หนึ่ง ผ่อนคลายกฎระเบียบที่ไม่สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจสังคมและเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ สอง การออกกฎหมายต้องเป็นไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดินตามหลักธรรมาภิบาล สาม จัดหาคู่มือตรวจสอบความจำเป็นในการตรากฎหมาย พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีความมุ่งหมาย สาม ประการดังนี้ หนึ่ง เพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน สอง เพื่อกำหนดกลไกการสิ้นผลบังคับของบทบัญญัติแห่งกฎหมาย สาม เพื่อกำหนดกลไกการเร่งรัดการจัดทำร่างกฎหมายให้เสร็จโดยเร็ว นามาตรา ยี่สิบสอง วรรคสอง แล้ว มีปัญหาทางกฎหมายที่สำคัญคือกฎหมายที่ไม่ใช่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ต้องกำหนดให้มีการออกกฎหรือกำหนดให้รัฐต้องดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อที่ประชาชนจะสามารถปฏิบัติตามกฎหมายหรือได้รับสิทธิประโยชน์จากกฎหมายนั้นได้ ได้แก่กฎหมายใด มีความหมายเช่นไรและขอบเขตเช่นไร ดังนั้นจากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นจึงควรศึกษาและค้นคว้าในประเด็นปัญหาทางกฎหมายดังกล่าวเพื่อที่ช่วยให้การออกกฎและการดำเนินการของรัฐต่อประชาชนเป็นไปโดยละเอียดรอบคอบไม่สร้างภาระแก่ประชาชนเกินความจำเป็น วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อศึกษาความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา สอง เพื่อศึกษาแนวคิดเกี่ยวกับการออกหรือการบัญญัติพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมาย และการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย พศ สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง สาม เพื่อศึกษาวิเคราะห์ปัญหาของการใช้อำนาจของหน่วยงาน หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สี่ เพื่อศึกษากระบวนการที่แท้จริงของผู้มีอำนาจบังคับใช้ และกระบวนการออกกฎหมายมาเพื่อบังคับใช้ ห้า เพื่อเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา และสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของการใช้อำนาจจากพระราชบัญญัติฉบับนี้ ขอบเขตของการศึกษา นิพนธ์ฉบับนี้ได้ศึกษาปัญหากรณีการออกหรือการตรากฎหมาย เพื่อบังคับใช้ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และวิเคราะห์หลักการและขั้นตอนการออกกฎหมายของพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ฐานของการศึกษา เมื่อพิจารณาพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา ยี่สิบสอง วรรคสอง แล้ว มีปัญหาทางกฎหมายที่สำคัญคือ กฎหมายที่ไม่ใช่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ต้องกำหนดให้มีการออกกฎหรือกำหนดให้รัฐต้องดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อที่ประชาชนจะสามารถปฏิบัติตามกฎหมาย หรือได้รับสิทธิประโยชน์จากกฎหมายได้นั้น ได้แก่กฎหมายใด มีความหมายเช่นไร และขอบเขตอย่างไร ที่การศึกษา การศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาเชิงคุณภาพที่ได้ข้อมูลจากการรวบรวมเอกสารจากแหล่งต่างๆ เช่น ตำราวิทยานิพนธ์ สารนิพนธ์ รายงานวิจัย บทความ เอกสารสัมมนา วารสารคำบรรยาย บทบัญญัติของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง คำพิพากษาของศาลในประเทศไทยและต่างประเทศ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ทราบถึงความเป็นมาเหตุผลในการออกกฎหมาย พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง ทำให้ทราบถึงหลักเกณฑ์ความจำเป็นในการตรากฎหมาย และเหตุผลในการบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทยและต่างประเทศ สาม ทำให้มองเห็นปัญหาของการเกิดผลเสียของการออกกฎหมายหรือบังคับใช้กฎหมาย สี่ ทราบถึงกระบวนการต่างๆของผู้มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายในการปฏิบัติตามข้อบังคับ ห้า ได้ข้อสรุปและข้อเสนอแนะในการแก้ไขปรับปรุงหลักเกณฑ์ในการออกกฎหรือกำหนดให้รัฐต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้ประชาชนปฏิบัติตามได้อย่างไม่เกิดผลกระทบที่รุนแรง